สวัสดีค่ะ อ้าว เมื่อกี้นี้บอกเทคนิคข้อที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำยังไงนะคะ ที่จะทำให้เด็กไม่งอแง หรือเด็กอยากจะมาโรงเรียนนะคะ เทคนิคข้อที่สองนะคะ ข้อนี้ก็มีความสำคัญมากมากเลยค่ะ ข้อที่สองก็คือ พ่อแม่ต้องสร้างความไว้วางใจให้กับเด็กนะคะ สร้างยังไงคะ เอามาฟังกันนะคะ ก็คือพ่อแม่ต้องมีเวลาที่ชัดเจนในการมารับเด็กนะคะ มาส่งอาจจะมาเร็วบ้างช้าบ้างไม่เป็นไรนะคะ แต่มารับต้องตรงเวลาค่ะ เพราะถ้าพ่อแม่มารับไม่ตรงเวลานะคะ เขาจะมีความรู้สึกไม่ไว้วางใจหวาดกลัวและต่อไปวันต่อไปเขาจะไม่อยากมาโรงเรียนเลยค่ะ เขากลัวถูกทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าโรงเรียนบอกว่าเลิกเรียนนะคะ รับเด็กๆกลับบ้านได้ประมาณบ่ายสามครึ่งอย่างนี้นะคะ ก็ให้พ่อแม่ถ้าตรงเวลาดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าเลทก็อย่าเลทมากอย่าช้ามากนะคะ เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ถ้าสมมุติว่าคุณมาช้าผู้ปกครองมาช้าแล้วผู้ปกครองคนอื่นมารับเพื่อนกลับบ้านไปแล้วนะคะ กลับไปเรื่อยๆกลับไปเรื่อยๆสีหน้าเขาจะเริ่มไม่ดีแล้วค่ะ เขามีความวิตกกังวลแล้วค่ะ